และอันนี้ก็คือ อันนี้ก็เป็นอะแดปเตอร์นะครับ อะแดปเตอร์น่าจะสำหรับในการเสียบชาร์จ เจ้าเครื่อง ประมาณนี้นะครับ ก็เครื่องตัวนี้นะครับก็จะเป็นเครื่องตัว 8,000 วัตต์นะครับที่ผมซื้อมาในแอป ก็เขาก็จะเขียนสเปคไว้ประมาณนี้ครับก็จะมีเบอร์ ให้สูงสุดทั้งหมด 9 เบอร์นะครับ เราลองเริ่มเปิดใช้งานกันนะครับ พอเปิดมานะครับก็จะมีสถานะ แบตเตอรี่นะครับว่ามีอยู่ทั้งหมดกี่โวลต์ตอนนี้มีอยู่ 7.9 โวลต์ แล้วเรามาดูอะแดปเตอร์นะครับว่า อะแดปเตอร์ชาร์จเข้าอยู่ที่เท่าไหร่ อะแดปเตอร์ชาร์จเข้าอยู่ที่ 8.4 โวลต์นะครับ 500 มิลลิแอมป์ หรือว่า 8.4 โวลต์ครึ่งแอมป์ประมาณนี้นะครับ ก็จะมีเบอร์ 1 2 3 4 5 6 7 8 9เดี๋ยวเราลองมาเชื่อมกันนะครับ ส่วนอันนี้น่าจะเป็นตัวกด กดปุ๊บแล้วก็จะให้อันนี้ทำงาน เดี๋ยวเรามาลองกันนะครับว่าราคา หลักพันต้นๆสามารถใช้งาน ได้หรือเปล่า นี่ก็หน้าตาตัวเครื่องนะครับ อันนี้ก็เป็นแผ่นนิกเกิล แผ่นที่เขาให้มาก็ ค่อนข้างบางครับเดี๋ยวผมจะใช้ไฟประมาณสัก เบอร์ 4 เบอร์ 5 ก่อนแล้วกันเผื่อขาด แล้วผมก็จะลองเป็นถ่านนี้ครับก็เป็นถ่านเก่า จะลองดูนะครับว่าเชื่อมติดหรือเปล่า ก็จะเป็นถ่าน 1865 ของจักรยานไฟฟ้านะครับ เดี๋ยวเราลองมาเชื่อมกันเลยนะครับ อันดับแรกนะผมก็จะปรับไฟไปที่ประมาณสักเบอร์ 5 แล้วกันนะเพราะว่าแผ่นนิกเกิลเราค่อนข้างบาง และส่วนอันนี้น่าจะเป็นตัวกดเวลาเราใช้งานนะ แผ่นนิกเกิล อันนี้เป็นตัวถ่านนะครับ เดี๋ยวผมก็จะทำการเอาแผ่นนิกเกิลวาง แล้วเราก็เอาเข็มจิ้มไว้นะครับ เพื่อรอ spot แต่เราต้องทำการเหยียบตัวนี้ด้วยนะครับไม่งั้นเครื่องจะไม่ทำงาน ก็จะลำบากนิดนึงครับไม่มีอะไรจับทำคนเดียว อันนี้นะครับเบอร์5ก็จะออกมาเป็นหน้าตาประมาณนี้ นี่นะครับ ก็เบอร์5ก็ค่อนข้างแน่นนะครับ โอ้ถือว่าโอเคเลยนะครับสำหรับ ในราคาเครื่องแค่ 1,000 ต้นๆก็สามารถทำงานได้ขนาดนี้ แล้วก็มาดูรอยนะครับอันนี้ก็จะเป็นรอยแรกอันนี้รอยที่2นะครับตอนที่เราสปอตไป ความคงทนก็ใช้ได้เลยครับ เดี๋ยวเราลองปรับเบอร์อื่นดูนะครับ ว่าถ้าเป็นเบอร์อื่นแล้วอ่ะ จะเชื่อมดีหรือเปล่า แต่สำหรับส่วนตัวผมนะครับคิดว่าเบอร์5นี่กำลังดีนะครับ เดี๋ยวผมจะลองเพิ่มไปสักประมาณเบอร์7ไปเลย แต่แผ่นค่อนข้างบางครับอาจจะทำให้เกิด แผ่นเป็นรูได้หรือว่าทะลุนะครับเพราะว่าไฟแรงเดี๋ยวเรามาลองกันนะครับเบอร์7นี่นะครับ เดี๋ยวกล้องไม่โฟกัส ครับ เห็นรอยไม่ไหม้นี่ปะครับรอยไม่ไหม้นี่ก็คือเบอร์7เบอร์7นะครับ2รอยถามว่าแน่นดีไหม ผมว่ามันก็แน่นนะแต่ว่า ถ้ามองด้านนี้ก็คือขาดนะครับทะลุไปเลย ก็คือถ้าจะใช้เบอร์7ก็ต้อง ให้กำลังไฟ เอ้ยไม่ใช่นะครับก็คือถ้าเราใช้เบอร์7ต้องให้แผ่นนิกเกิลนะครับหนาหน่อย อันนี้ความหนาน่าจะอยู่ประมาณ 0.5 นะครับ ถ้าใช้ 1.52 ผมว่าสามารถเชื่อมได้ ก็ประมาณนี้นะครับ สำหรับเครื่องเชื่อม โอเคเลยนะครับสำหรับงานหลักพันต้นๆนะครับก็จะมีให้ปรับอยู่ที่ประมาณ 9 เบอร์ ก็ถือว่าผ่านนะครับสำหรับส่วนตัวผม ก็เมื่อกี้เรา เชื่อมไปประมาณ2จุดก็กระแสแทบไม่ลดเลยนะครับ ก็ถือว่าโอเคนะครับผมก็จะเอามาทำแบตเตอรี่ ลำโพงนะครับก็จำนวน 6S 21 แอมป์ก็ยังไงก็เดี๋ยวรอติดตามชมคลิปได้เลยนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็ ขอฝากไว้เพียงแค่นี้นะครับถ้าชอบคลิปยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับขอบคุณครับ